ใครเป็นผู้กำหนดที่เลือกตั้งของแต่ละหน่วยเลือกตั้งของอบต.สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาเตรียมความพร้อมกันต่อเลยนะครับ ในการจัดการเลือกตั้งอบต.ซึ่งจะครบวาระกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แล้วนะครับ ซึ่งตามแผนของกกต.เนี่ยก็กำหนดเอาไว้นะครับ จะมีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องของการกำหนดที่เลือกตั้งของแต่ละหน่วยเลือกตั้งนะครับ ซึ่งระเบียบเนี่ยล่าสุดเลยนะครับ กกต.เนี่ยเขาได้ออกระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นฉบับที่ ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการกำหนด ที่เลือกตั้งของแต่ละหน่วยเลือกตั้งเนี่ยเป็นอำนาจของใครนะครับ ก็คือในข้อ ยี่สิบ วรรคหนึ่งเนี่ย ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็คือท่านปลัดหรือผู้ที่รักษาการแทนท่านปลัดนะครับ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบต.โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำอบต.ที่เรามีการประกาศสรรหากันไปนะครับ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำอบต.ประกาศกำหนดที่เลือกตั้งของแต่ละหน่วยเลือกตั้ง ตามแบบสถผทสามทับหนึ่งก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า วันนะครับ ไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า วัน นะเพราะฉะนั้นนะครับเป็นอำนาจของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบต.แต่ว่าต้องผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำอบต.เสียก่อนนะครับ จึงจะประกาศได้นะครับ ประกาศกำหนดที่เลือกตั้งของแต่ละหน่วยเลือกตั้งได้นั่นเอง และจะต้องดำเนินการเนี่ยก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า วันนะครับ